ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ant Feeder นะครับ เพจของคนเลี้ยงมดนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันแบบใสๆเลยครับ นะครับ มดหนามเกลี้ยงขาแดงนะครับ คือเป็นมดอีกชนิดหนึ่งครับ ที่ผมเคยบอกนะครับว่ามันยากครับสำหรับ คนที่จะเลี้ยงกันจริงๆนะครับ หนามเกลี้ยงขาแดงนี่ก็เป็นตระกูลหนามนะครับ เห็น เราจะเห็นหนามนะครับที่ ข้อต่อด้านหลังเนี่ย เอวเนี่ยที่เอวเขานะครับมันจะเป็นตั้งขึ้นมาเป็นหนามเหมือนหนามทุเรียนนะครับ ไม่โค้งไม่งอตั้งตรงๆนะครับ ทั้งมดงาน แล้วก็ทั้งนางพญาจะมีหนามตั้งมาหนึ่งอันนะครับ แต่ว่าเกลี้ยงนะครับ ที่อกเขาจะไม่มีหนามนะครับอกจะเรียบท้องจะกลม นะครับ ท้องจะกลมสวยงามที่นางพญานะครับ ดูครับตัวอ่อนของเขาครับ ตัวอ่อน ที่อยู่ในระยะหนอนเขาก็ต้องการโปรตีนนะครับสำหรับมดเซมิก็ตามฟูลี่ก็ตามแทบไม่ต่างนะครับเมื่อเขามีมดงานแล้วเราก็ต้องให้อาหารเหมือนกันอย่างเดียวกันเป๊ะเลยครับ นะครับ เซมิอาจจะลำบากหน่อยตอนที่ยังไม่มีมดงานแต่เวลาเขามีมดงานแล้ว ก็จะ เหมือนกันครับคือเราต้องให้อาหารวันเว้น2วัน หรือ2วันครั้งหรือวันละครั้งหรือวันเว้นวันไปแล้วแต่สเต็ปของแต่ละคนนะครับให้น้อยก็ให้ทุกวันก็ได้ครับให้น้อยๆให้พอเขากินหมด นะครับ อันนี้เป็น หนามเกลี้ยงขาแดง ก็สวยอยู่นะครับ ถือว่าเป็นมดที่สวยงามอีกหนึ่งมด ท่านที่ คือผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับการที่เขาเลี้ยงในหลอดแล้วก็ บันทึกมาเผยแผ่กันนะครับก็จะเป็นสูตรกันไปครับ รังเนี่ยเป็นรังที่ถือได้ว่าปรับสภาพได้ดีมากครับ อาหารเนี่ยผมให้เหมือนมดทั่วไปเลยครับเป็นหนอนนก นะครับหนอนนกกับน้ำหวานก็แค่นั้นเลยครับ ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมเลยครับ ยุงอะไรแบบนี้ครับบางคนบอกว่ายุงขึ้นอยู่กับที่เราปรับสภาพนะครับ เนี่ยรังนี้เนี่ยไม่กินลูกตัวเองด้วยนะครับไม่กินไข่ตัวเอง กินแค่หนอนนกกับน้ำหวาน นะครับ แล้วผมก็ให้เท่ากันเหมือนกันหมดแต่บางรังก็ไม่มีความสุขนะครับแต่รังนี้เขาปรับสภาพได้ นะครับเขาก็มีความสุขของเขาด้วยอาหารเพียงเท่านี้ นะครับแล้วเขาก็ไม่กินลูกตัวเองครับประสบความสำเร็จเป็นรังแรกของผม นะครับ มีอยู่ นะครับ เนี่ยครับตัวที่สองที่เพิ่งเกิดใหม่วันนี้นะครับ ขายังไม่แข็งแรงยังเป็นสีเหลืองอยู่ยังสีซีดอยู่ นะครับ ส่วนตัวแรกครับหลายวันแล้วสีจะเป็นสีแดงแล้วเข้มแล้วนะครับ เนี่ยครับก็การดูแลของเขาครับเขาก็พอมีมดงานก็คือการตื่นเต้นของนางพญาจะลดน้อยลง นะครับ แล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยของนางพญาก็จะน้อยลงไปด้วย นะครับ สำหรับมด หนามเกลี้ยงนะครับ เป็นมดที่ผมชอบนะครับ ในบรรดามดหนามอย่างที่ผมพูดไปนะครับ แต่มันทำยาก ผมใช้ กว่าจะสำเร็จเนี่ยรังแรกเนี่ย ผมทำมาเกือบ30รังแล้วครับ30นางฮะ มันไม่ใช่ติดง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่คิดจะซื้อนางเดี่ยวไปเลี้ยงนะครับ อาจจะต้องแบกความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับ คนที่เลี้ยงนางเดี่ยวจาก มดหนามอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของมันอยู่ครับ ซึ่งอาจจะไม่สูงนักครับกับการเลี้ยงในหลอด นะครับ มันจะสำเร็จได้ต่อเมื่อมันมีมดงานนะครับ เห็นว่ามันเป็น หนอนอยู่ครบดีพอเป็นดักแด้ปุ๊บ นางพญาเกิดกินลูกตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันมีครับ เพราะว่าเราเลี้ยงในหลอดมันเกิดความเครียดได้ครับ อากาศร้อนที่ผ่านมานี่ทำให้ผมสูญเสียไปหลายรังมากครับ นะครับ ช่วงอากาศร้อนเมื่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับ ประมาณ10วันที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงปลายกรกฎา นะครับ ตั้งแต่วันที่20เป็นต้นมาเนี่ย โอ้โห เจ็บปวดจริงๆปลายสิงหาโทษทีตั้งแต่20เป็นต้นมานะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ในพรรษาเข้าพรรษาแล้วจะร้อนได้ขนาดนี้ นะครับ แต่ร้อนจริงๆครับ ยอมรับเลย ครับการปรับสภาพมดนะครับ ก็คือมดเขาจะปรับตัวแล้วก็ความต้านทานของเขาจะสูงขึ้น นะครับ อย่างบางชนิดอ่ะมัน เวลาเราเปิดหลอดดูเขาก็จะไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วครับ เพราะว่าเราเลี้ยงในที่มืด นะครับ อย่างมดตอนนี้เวลาเขามีลูกแล้วเขาจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่มากแล้วครับ นะครับเขาดูจากการเคลื่อนไหวของเขานะครับเขาก็ทำ ของเขาปกติ นะครับ ส่วนเรื่องการเลี้ยงตัวอ่อนก็เรามีมดงานแล้วก็จะง่ายขึ้นนะครับนางพญาก็ไม่เหนื่อย นะครับ มดชนิดนี้ นะครับถ้ากล้องดีๆนะครับซูมชัดๆหน่อยนะครับขาจะแดงแป๊ดเลยครับ มันเป็นเสน่ห์ ของเขาครับตัวเขาจะดำเงาและขาก็จะแดง นะครับ และจุดสังเกตนะครับมดที่เลี้ยงในหลอดนะมดงานจะตัวเล็กจังนะครับจะเล็กมาก ครับไม่เหมือนกับมดที่เขา จับมานะครับจับมาหักกิ่งมานะครับมดทำรังตามใบไม้นะครับไม่ได้ขุดนะครับหักกิ่ง ครับหักกิ่งมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะตัวมันจะสูสีกับนางพญาเลยครับมดงานเนี่ยจะเล็กกว่านิดเดียวแต่อันนี้ให้เล็กกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ นะครับตัวมดงาน ธรรมชาติจะตัวเล็กจะตัวใหญ่นะครับคือเล็กกว่านางพญานิดเดียว ส่วนมดงานที่เราเพาะเลี้ยงเองประสบความสำเร็จภายในหลอดทดลองในสถานที่ปิดนะครับคือเขาได้รับสารอาหารไม่เหมือนกับธรรมชาติอยู่แล้วครับ ซึ่งเราจำกัดให้เขาได้รับแค่ อะไรอ่ะ แค่หนอนนกอย่างเงี้ยซึ่งธรรมชาติเขาไม่มีอ่ะนะครับหนอนนกแล้วก็น้ำหวาน นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับว่า ชุดต่อไปอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับมดงาน นะครับก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของนางพญานะครับ แต่นางพญาตัวนี้นะครับ ผม ยอมรับจริงๆครับเขาไม่กินนะครับไม่กินลูกอ่อนของเขา นะครับคือเขาไม่เครียดนะครับเขาถูกปรับสภาพ เหมือนกับ เขาปรับสภาพได้นะครับกับสภาพความเป็นอยู่นะครับ เป็นไม่ใช่ตัวแรกนะครับที่ไข่นะครับเป็นตัวที่สอง นะครับที่ไข่ไอ้ตัวแรกที่ไข่ตัวนี้มันไม่เหลือดักแด้แล้วครับมันมีลูกหลายตัวมันกินหมดเลย นะครับมีแค่หนอนเหลือ2ตัวไข่ใหม่ 2-3 ใบแค่นั้นเองครับ ไม่โตนะครับไม่เจริญไม่สำเร็จ ยังไม่สำเร็จ ส่วนรังที่สำเร็จก็คือรังนี้แหละครับเป็นหนามเก้งขาแดงชุด <coughs> เป็นตัวที่2ที่ออกไข่แต่ว่าสำเร็จนะครับเพราะว่าเขาไม่กินลูกน้อยของเขาเอง นะครับแล้วก็ยังมี <coughs> อีก2รังเข้าดักแด้ครับก็รอเป็นตัวอยู่ นะครับอันเนี้ย ดักแด้ไข่หนอนนะครับไม่มีไข่นะครับมีอยู่ในระยะหนอน นะครับเหมือนกับเขาเว้นระยะไม่ไข่ใหม่นะครับ เขาไม่ได้ไข่ใหม่ นะครับไม่รู้เขารอจังหวะแบบไหนนะครับถึงจะเริ่มไข่ใหม่ นะครับนี่มีแต่ไข่เก่านะครับ10 กว่าใบ ที่เป็นหนอนแล้วนะครับหนอนน้อยหนอนตัวเล็ก นะครับ ต่อไปก็อาจจะคงไข่แล้วครับเพราะมีมดงาน สักประมาณหนึ่งนะครับ นะครับเนี่ยดูการพัฒนาของเขาตอนนี้เหลือหนอนตัวเดียวเห็นไหมหนอนใหญ่ นะครับแล้วก็ดักแด้เหลือ2นะครับ จากที่เราเห็นในมุมกล้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาพัฒนาสำเร็จก็จะ5ตัว นะครับเป็น5ตัวสวยๆ นี่ครับเขาป้อนอาหารน้องเขาอยู่นะครับเนี่ย ระยะหนอนเป็นระยะที่ต้องการโปรตีน นะครับการให้อาหารที่เป็นโปรตีนก็เราก็ดูจากจำนวนปริมาณหนอนนะครับ จำนวนปริมาณหนอนถ้าหนอนเราน้อยแล้วก็ เลี้ยงตัวมดงานก็คือน้ำหวาน นะครับ น้ำหวาน ส่วนพวกโปรตีนจากหนอนจาก แมลงนะครับ เขากินนะครับแต่เขาก็ไม่ได้เอาไปใช้เองนะครับ <coughs> เขาไม่ได้เอาไปใช้เองเขาเอาไปป้อน ตัวอ่อนที่อยู่ในระยะหนอน นะครับอย่างตัวที่อยู่ในโฟกัสตรงกลางเนี่ยครับ นะครับเขาหิวเขาก็ขอกินเนี่ย เป็นตัวข้าเหมือบ หิวก็กินหิวก็กิน พี่เขาก็จะคอยป้อนแต่ ก็ เป็นมดที่น่าดูครับ มดเซมิ ชนิดแรกๆก็ที่ผม เลี้ยงแล้วสำเร็จนะครับ ผมทำอยู่เกือบ30 รังนะครับเนี่ยแต่มันได้จริงๆแค่ เพิ่งได้รังเดียวนี่แหละ นะครับนางเดียว เลี้ยงจากนางเดียวจนประสบความสำเร็จนะครับโอ้ต้องใช้ความอดทนสูงครับ แต่คิดถึงจะมาทำในแนวการค้ามันไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับมดนะครับต้องใจรักด้วยครับมีใจ มีความอดทน นะครับ มีใจมีความอดทน แล้วก็มีความ มุ่งมั่นนะครับที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับเอาใจใส่ นะครับ ความ คิดนะครับต้องมีทัศนคติในการเลี้ยงนะครับ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จในการเลี้ยงมดเราต้องศึกษาข้อมูลนะครับ แล้วก็ ปรับสภาพความเป็นอยู่ให้เหมาะสมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะแก้ไขเขาไม่ได้นะครับดัดแปลงได้นะครับ เพราะเราต้องเลี้ยงกับเราอยู่ในสถานที่ปิดอย่างนี้นะครับเราจะเอาแบบธรรมชาติ 100% ไม่ได้นะครับ เลียนแบบได้ แต่เราต้องทำความเข้าใจว่าอย่างสมมุติเขาอยู่ในธรรมชาติอยู่กับใบไม้ต้นไม้เนี่ย เขาต้องการความชื้น แต่ก็ไม่ได้มากนะครับถ้าเขาต้องการมากเขาต้องอยู่ในดินแล้วนะครับ อย่างชนิดนี้เป็นมดที่อยู่ตามต้นไม้นะครับบนเถาวัลย์บนใบไม้ นะครับ แล้วอาหารอย่างเงี้ยอาหารก็คือตัวแมลงที่เขาจะพบได้บริเวณ กิ่งไม้ใบไม้ก็จะเป็นพวกแมลงนะครับ นั่นคือธรรมชาตินะครับ แล้วก็ พวก ตั๊กแตนพวก ที่อยู่ตามโคนไม้นี่ก็ด้วยนะครับเพราะผมเคยเห็นเขาหากินนะครับ หากินตามพื้นก็มีนะครับ แต่ว่ารังเขาจะอยู่ที่สูงนะครับเขาจะไม่อยู่ใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นก็ไม่จำเป็นต้อง ชื้นมากนะครับสำหรับมดชนิดนี้นะครับเนี่ยครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยงเราก็ต้อง ศึกษานะครับว่าเขาเป็นมดที่อยู่ในบริเวณไหน นะครับอาศัยอยู่บริเวณไหน นะครับพื้นที่อาศัยในธรรมชาติ นะครับความชื้น ต้องพอสมควรนะครับ อาหารนะครับต้องพอเหมาะพอสมควรเช่นกัน นะครับโอเคเขา ผสมแล้วนะครับจริงนะครับแต่ถ้าว่า เขาไม่พร้อมจะไข่ครับเขาก็ไม่ไข่นะครับเหมือนกับ หนอนนะครับพัฒนาการของหนอนเห็นไหม นะครับความจริงมันก็ไข่ในระยะที่วันเว้นวันวันเว้นวันเว้นวันแต่ทำไมมันทิ้งช่วงกันขนาดนี้ครับ เป็นตัวแล้วก็มีแต่บางตัวเขาก็ยังไม่พัฒนาเป็นเพราะความพร้อมครับ นะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็จะไม่พัฒนา นะครับเว้นช่วงเห็นไหมนางพญา นะครับนางพญาก็เว้นช่วงไข่อาจเป็นเพราะเขาดูปริมาณ ตัวอ่อนด้วยมั้งครับ ถ้าว่าเขาไข่มาเยอะเขาก็จะต้องเสีย สารอาหารที่เขาสะสมมาเยอะหรือเราให้อาหารไม่ถูกสุขลักษณะ บำรุงไม่ถูกนะครับเขาก็เลยหยุดไข่ไป นะครับ แต่อาจจะมีการไข่ใหม่นะครับเมื่อ อีกสักระยะหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็น นะการ ศึกษาทดลองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ นะครับการเลี้ยงมดเนี่ยนอกจากสิ่งที่เราจะได้ก็คือ หนึ่งได้มดละสองได้ดูมดได้ดูความเป็นไปได้สังเกตการได้ความรู้ได้การพัฒนาตัวเอง ได้การฝึกความอดทนได้การใช้สมาธิ นะครับ เป็นคนใจเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นคนตรงต่อเวลามากขึ้น นะครับอย่างเช่นว่า เราอยากจะไป เล่นเกมเราอยากจะไป เที่ยวเตะไปกินเหล้าเมายาแต่บางทีหันมาดูอ้าวลืมให้อาหารมด อ้าวลืม ทำความสะอาดมดนะครับก็เนี่ยครับทำให้เราอยู่กับบ้านมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เรา ใช้ นะครับ เวลา เป็นประโยชน์ดีครับถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระของชาวบ้านนะครับ การเลี้ยงมดก็เหมือนการเลี้ยงสัตว์อย่างหนึ่งครับบางคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ อาจจะสิ้นเปลืองมากกว่าเราเลี้ยงมดด้วยซ้ำ นะครับเพราะมดเราเนี่ยมันไม่ไปกัดใครนะครับไม่ต้องไปคอยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ใคร นะครับแล้วมันกัดเราก็ไม่ตายครับมด นะครับมีบางชนิดกัดเราแล้วตายแต่ก็เราถ้าเรารู้ว่า ยิ่งอันตรายเราก็ต้อง จำกัดขอบเขตในการเลี้ยงของเขาด้วยครับ นะครับมดบางชนิดมีพิษเหมาะกับเราไหมอย่างเงี้ยเราพร้อมไหมเรามีเด็กอยู่ในบ้านหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้อง วิเคราะห์สถานการณ์นะครับ ก่อนที่เราจะซื้อมดมาเลี้ยง นะครับสำหรับผมนะครับ การเลี้ยงมดก็ช่วยทำให้ผม เป็นคนใจเย็นขึ้น นะครับสำหรับ <coughs> มดเซมินะครับมดเซมิ เป็นมดที่บีบหัวใจคนเลี้ยงเป็นอย่างมากครับ บางคนเลี้ยง หนามที่ลึกๆกว่านี้อย่างหนามเคียวอย่างเงี้ยหนามเคียวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะครับโอ้โหต้องกดดันตัวเองเป็นอย่างมากเหมือนกัน ทุ่มเท นะครับหรือพวก ตะนอยก็เป็นมดมีพิษนะครับ ก็ถ้าเป็นเริ่มจากนางเดี่ยวก็เหนื่อยเหมือนกันครับพวกมดตะนอย นะครับแต่ที่เหนื่อยกันสุดๆก็คือเขี้ยวดาบเนาะ เขี้ยวดาบ เนี่ยโดยมากเขาก็จะรับมาจากขุดนะครับ นางบินมันไม่พอแล้วท้องตลาดนะครับก็ต้องไปขุดมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตลาด นะครับส่วนมดนะครับหนามเกี้ยงขาแดงเนี่ยเป็นมดที่ล้นตลาด ครับหาได้ง่าย นะครับราคาจะ ตกมากเนี่ยถ้าผมไปจับเนี่ยจะเอา100 ตัวก็ได้เนี่ยแต่ถามว่ามันจะไข่หรือเปล่านะครับ เพราะมันเดินมันสลัดปีกเดินกันเหมือนมดงานเลยครับ นะครับ ผมเห็นเนี่ยที่ผมเอามาเลี้ยงไว้ก็ไม่ได้เลี้ยงเยอะแล้วครับเพราะว่าผมเข็ดแล้ว เอามาแล้วมันไม่ไข่นะครับ เราได้มดที่มันมีไข่แล้วถือเราว่าประสบความสำเร็จเราก็เลี้ยงเฉพาะเท่าที่มันมีนะครับ ถามว่าจะเอามาขายเชิงพาณิชย์ได้ไหม ก็น่าจะได้นะครับแต่สักวันหนึ่งมันมีตลาดที่กว้างขึ้น นะครับเพราะว่ามันมีแหล่ง ธรรมชาติอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ เป็นมดที่เลี้ยงยากจริงนะครับ ไม่แน่ว่าจะรอด นะครับ ไม่แน่ว่าจะรอดนะครับ ทุกตัวทุกนาง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ สาระเรื่องมด semi นะครับ semi มันก็จะต่างจาก fully นิดเดียวตรงก่อนที่จะมีมดงานเท่านั้นเองครับ ต้องบำรุงให้เขาพร้อมเสมอ พร้อมที่จะออกไข่ ไม่กินไข่ตัวเอง ก็ต้อง ปรับสภาพเขาให้เขาทนต่อการเปิดรับแสงอย่างเงี้ยอย่างเราเปิดดูอย่างเงี้ย ถ้าว่าบางตัวเนี่ยเขาทนไม่ได้เขา กินลูกตัวเองเลยครับ นะครับคาบไปหลบมุมแล้วก็แอบกินเลยครับ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเขารอดแล้วนะครับเพราะเขามีมดงานแล้วผมก็ทำแบบนี้ประจำนะครับเปิดรับแสงไฟซึ่ง เขาไม่ตกใจนะครับ เขาไม่ตกใจ ก็ นอกจากเราจะได้มดเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว เราก็ยังได้ศึกษาพฤติกรรมนะครับเป็นพื้นฐานสำหรับการเลี้ยง ใน มดเลเวลถัดไปมดเลเวลสูงๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับการอัปเดตหนามเกลี้ยงขาแดงของผมก็ ขอยุติลงนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ชอบใจก็กดไลค์นะครับแต่คิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมในนามของ Ant Feeder นะครับคนเลี้ยงมดก็ขอลาทุกท่านไปก่อน นะครับขอบคุณครับ